มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวา มาแต่ของเขาของเราทำไมไม่มา เธอเทิงลูกทุ่งเมืองไทยมารวมน้ำใจสนุกเฮฮานอนหนุ่มนี่สาวมาลำกลองยาวลอยหน้าลอยตากลองยาวเป็นของโบราณมีมานานโบราณเล่นมาตรุษทีและซาทีพวกเราเหล่านี้จึงมีเวลาทำไมใช่วันที่ฉันกล่าวทำไมใช่วันที่ฉันกล่าวเธอเทิงพวกเราก็ต้องเฝ้าท้องนาเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีน้อยเดี๋ยวนี้เป็นร้อยตั้งวงขึ้นมา ก่อนนี้มีตามท้องถิ่นไว้แห่กฐินบ้านนอกคอกนาบวชนาคบ้านเนื้อบ้านไตกองยาวแห่ให้และไปส่งวัดวา ได้เงินแล้วก็ไม่กี่บาทฮึดได้เงินแล้วก็ไม่กี่บาทเหนื่อยแทบใจขาดก็ไม่ละอา ตั้งใจแล้วมาช่วยเป็นกลุ่มจ้ะตั้งใจแล้วมาช่วยเป็นกลุ่มทั้งสาวทั้งหนุ่มช่วยด้วยศรัทธา อาชีพอาชีพกลองยาวน่าน้อยใจเรามาเข้าไปหา บนเรือแล้วก็ไม่ให้พักเขากลัวเรือนหักจะตกลงมาเหล้าแดงไม่เลี้ยงเราแน่เลี้ยงแต่กระแชลิ้นด้วยกะลาอย่างดีบุหรี่ใบตองเกล็ดทองกรุงทองไม่ต้องมองหา ตัดใจยังไงก็ช่างฮึดตัดใจยังไงก็ช่างเราไม่ใช่ดาวหนังเถิดเทิงดาราไปละเวยให้ไปละว่าไปละเวยไปละว่าเจ้าภาพไม่ชอบใจเถิดเทิงเมืองไทยยังไม่จากลาอาชีพอาชีพกลองยาวน่าน้อยใจเรามาเข้าไปหา
โอ้โหดู ดูเชียร์ เดี๋ยวชิงเดี๋ยวชิง
บนเรือแล้วก็ไม่ให้พักเขากลัวเรือนหักจะตกลงมาเหล้าแดงแล้วไม่เลี้ยงเราแน่เลี้ยงแต่กระแชลิ้นด้วยกะลาอย่างดีละบุหรี่ใบตองเกล็ดทองกรุงทองไม่ต้องมองหา ตัดใจยังไงก็ช่างฮึดตัดใจยังไงก็ช่างเราไม่ใช่ดาวหนังเธอเทิงดารามาละเวยมาละว่ามาละเวยมาละว่าเจ้าภาพไม่ชอบใจเธอเทิงเมืองไทยยังไม่จากรายวนยาหาเอ้ยยวนยวนยาเร หัวใจอาวาเวไม่รู้จะเรไปหาใครจะพึ่งคนหนุ่มแล้วก็กลุ้มใจแท้พึ่งคนแก่แล้วจะแน่ตอนไหนพึ่งคนหนุ่มแล้วก็กลุ้มใจแท้จะพึ่งคนแก่ก็จนแก่ตายจะตื้อเปรยวนเอ้ยไอที่ได้ย้อนย้อนนะจะตื้อเปรนอนเอ้ยเอามานอนนะแกว่งไกว ราคาของเปรนี่มันก็คงไม่แพง
เจ้า
แต่เรื่องคนแกว่งนี่สิจะหาที่ไหน สวดทรงองค์เอวฉันก็ไม่เลวไม่เละไม่ถึงกระทอดปลดเพล
ไอ้มือชิงเดี๋ยวไปกับคณะกองยาวเลยนะมือชิง สายสัมพันธ์ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่สนใจ หรือไงเพิ่งเริ่มไวบานมาเมื่อวานนี้เองออสะไม่เก่งแต่ร้องเพลงพอได้หากใครไฟแรงมาสิมารับแกว่งเปรเอาโอละเฮยเอ้ยโอละเฮให้หายว่าเวไวไว
ดูแล้วเข้ากันได้ดีวะ
เอายวนยาเอ้ยเอ้ยเอ้ยยวนยาอะไร หัวใจว่าเวไม่รู้จะเล่ไปหาใคร
เชิบเชิบ
จะพึ่งคนหนุ่มแล้วก็กลุ่มใจแท้จะพึ่งคนแก่แล้วจะแน่ตอนไหนจะพึ่งคนหนุ่มแล้วก็กลุ่มใจแท้จะพึ่งคนแก่ก็จนแก่ตายวายฮึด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 
เจ้านายฝ่ายเหนือ
อะไรเข้าวะเนี่ย
สุริยา ล่วงลารับนาเนินจนเกินนับ วันเดือนปีณริมฝั่ง
ขอเชิญมาร่วมเถลิงศกใหม่กับ
มหา นาทีเมื่อนางเมร
ชมรมผู้สูงอายุตำบลทับยา
ี ผูกมอมมาว่าด้วยพระรถ สวามีคิดจะอารมณ์รี จากน้องยาวชายอุบาย
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณไปยังศูนย์สามวัยสารสายใยรักเทศบาลตำบลทับยาครับ
หลอกมอมเมาให้เมรีกินระโอ จนเมามาหายชมยุพิน
ที่ได้จัดงานสังสรรค์วันนี้ให้เกิดขึ้น
วินารีรักยิ่งในสามี ยังหลงร้ายจึงไม่แคลง เราแวงใจแล้วว่าเป็นกลอุบาย จากสามีโรงเพลินลิ้ม จนมาอุหมายภาษาฟื้นคืนกายก็มองสิ ไม่เห็นพระรถ ยังเคยมีนางโศกโศกี
องค์
แต่วางวายหรือพระรถ
องค์กำลังลงตอนนี้
มาหมดรักษาปนางเป็นยักษ์ หรือชนายหรือว่ามีเหตุ
มือชิงดูจะเหนื่อยแล้วแผ่วแล้วเว้ยเฮ้ย
อาเพศภัยแม่นางร้อนใจ ออกติดหน้าตามาจึงจนพ
ชับชับ
บ หาสดาแต่ทะเลขวางหน้า ทั่วเขตข้ามมือสนิท ทั้งติดหน้าตาแม่นางร้องครวญคราม
เจ้าหน้าที่สบสอยู่ไหนจ้า
จึงขาดใจ พี่ไม่กลับมา มารับมาขวัญจะถวา
เอาแล้ว
ยชีวัน ไม่หวั่นไหว พลดรับพลันนางก็กลั้นใจตายทุลนทุร ยนาเวทนา ด้วยฤทธิ์ละหัก ที่ยากนักผิดที่นางเป็นยักษ์
ขอบคุณน้องแอ๊กด้วยวันนี้เมาดิบเลย
ตั้งพงชา ใจแน่วแน่ แห่งกะอันดาจะมีใครในระ เทียบจะอ้อมจะให้รักเขาว่าข้างเดียวเหมือนเขาเหนียวว่านึงถอยโบราณนั้นซึ้ง น่าเลื่อมใส เป็นสตรี ต้องเจียมใจอย่าพึงร้องรักใคร
อสพสสพสอยู่ไหนจ้า
ยังลืมตนอยากมีรักแท้ที่แน่วแน่
สองรอบแล้วเนี่ย
นอนนักละพี่มาบอกให้น้องว่ารักนะจริงๆนะสักคนนะว่ารักกับพี่ที่ไม่ว่ามีหรือจนพี่จะถูกครนก็น้องก็คนนะใจเดียวพี่จะถูกครนก็น้องก็คนนะใจเดียว
อะ ฮึ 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 ชะ ชะ
เออ สู่โอลิยงขึ้นทรงฟ้า สู่ฮาลิยา เยี่ยมอัมพรรัตสมี สีเรื่องอ่อนชมนางกินนอน ช่างเปรมปรีกำลังโสภาเอ่ยหน้าถนอมระมุนระม่อมทั้งอินทรีย์มาแรกรุ่น ดังรุณีอายุสิบเอ็ดสะอาดตา เจ้าเคยไปเล่นบนนิดจรันในหิมวัน พนาวา บางกรีดเล็บ เก็บบุพา สำลานวิญญาเราของเจ้ากินนารีบังคับระบำว่ารำร้องสนานกองทั้งไพศรี ทั้งกระบวน นายวนยี เสียงเจ้าดีเพราะจับจะให้ สำเนียงน้อง ว่าร้องละลำละโอว่าโอ ว่ากำแต่ปางใดว่าอยู่ด้วยกันมารัดลัดควรลือมาพลัดกันไปละโอแม่พวงมาไร เชิญอุรา ชมสมร
ใครรำใครรวย
กินน้องน้อยร้องดอกสร้อย สักกะว่า
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสมโภชในช่วงท้ายๆ
เสียงห้อยหวน เฝ้าครวญหา บางเริงรา ถ้ากรีดกระหายบางคอนสองแขน
ขอบพระคุณทุกคณะราษฎรที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
คนละงานพี่
เออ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 
อ๋อนึกว่างานไหว้ครู
ดูแอมอาชอยอีเนชามอยอธรรมาทีชามาหายกระบิดกระบวนชวนตาชาย
เอาแล้ววะ
แล้วสายไร
สายสัมพันธ์ไม่ต้องไปแล้ว
ทำไม มอง
ไปกับคณะกองยาวนี่แหละแก
รักหรือพิน เจ้ากินนารี เอ เอาปากกตีเป็นเสียงของว่านอดระนอ ระนอดนอดน้องนอดนอดนอดน้องนอดนอดนอดน้องระนอดนอดน้องนอดนอดน้องช่างถูกทำนองจังหวะหวานบางเอาปากเออมาทำเป็นปีว่าใต้ตริดติดตรีตริดติดตรีตริดติดตรีติดตรีติดตรีตริดติดตรีติดตรีตรี
ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณไปยัง
โอ้โอแม่สี
ทุกคณะทีมงานที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
สบายทองน้องเป็นกาดำที่ต่ำสักไหนเลยพี่จะรัก ไว้ร่วมห้อง พยอดเอ
ด้วยสิทธิชัยยะ
้ย พยอดรักหัวอกพี่จะหักจริงหรือจ๊ะพี่จ้า แสลงพี่วังก็ตั้งใจมา ถ้ารักน้องอย่าอย่ามัวช้าเลยเอ้ยเออเออ เออ
อ่ะอีกหนึ่งเพลงส่งท้าย อีกหนึ่งเพลงส่งท้าย
เดินชมปากสา นิชาชาติรวนนางนาอาจกินนอนอนงเออเออบังเดินเร็ด ละเลิงรง รวนอนงสกุเนียนนนกแก้ว จับโกงกลางบนต้นมาสร้างแล้วนนนกอินทรี นกแสงแซวแล้วนะก็จับสีสุกเออเออเออแสงแซวสุก เขาเสียสี แสงแซวซ้อนจับโนนเซมแสงแซวนี้ เข้ารังนอนนกนางนวลละนะก็จับไข่เน่านนนกกระว่าวลองเสียงหวานประตูหู กองกังวานแววเสียงหวาน ก็ว่าวอนเบนนะจะวันละนะก็จับกิ่งว่า นนนกกระทาจับต้นกระทอนนกกระทุงจับต้นทอนใต้ต้นกระทอนแล้วมีแต่นกกระทาแก้วกะลิงจับกิ่งแก่แล ที่ต้นแก่แล ที่นาสารา กะลิงเรียวเรียวแร่หา กะลิงละ ไม่แลเลยนกกะลิงฮะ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  ไม่ใช่ว่านอนเหตุไฉ ไหนกินนอนเรา กะลิงเอ้ยกะลิงกะไลก็ช่างไม่แลกันเลยนกกะลิงบินเลยช่างไม่แล นกอีลึงฮะเออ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 มันบินทลานนนกไก่นามันหากินแน่ นกไก่นา ดูนาแน่ กินแต่แน่เชียวน้องไก่นา เอาร้องชมนกก็มาเสียเพลินเวลา จะเกินกันแล้วแฟนจ๋า ฉันลองเป็นแหล่นะชมสะกูนาบินล่อนทลา สู่ลวงรัง นนนกเอียง มันเคียงนางแอ่น บินโลดแลน ไม่เลี้ยวรังก็นึกอิจฉานกสะกูนาเสียจังเข้าสู่รวงรังแสนสุขอุรา
ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราเองด้วยนะครับ สนุกสนานกันไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ตีกลองยาวอยู่ทางด้านหน้าก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คนที่ตีกลองยาวอยู่ทางด้านหน้าก่อน นะครับ เรามีของรางวัลมอบให้กับคณะกลองยาวนะครับ